ตรงไหน
สวัสดีค่ะ ยั่วยั่วจ้า
อยากครับ
อันนี้นี่เอ้า
วันนี้อยู่กับช่องเจ๊หมิวพาเพลินนะคะ
อยู่นี่มันก็ยังขึ้น ขึ้นอันเก่าอยู่วะ
นี่
หืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เปลี่ยนไหมนี่
ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
เอาผู้ใดเขียว
ดอกฟิว
อ้ำ
ได้ละ
เออครับมีผู้ใดเป็นคน หกพัน
ไอ้มดกด
ตายแล้ว
อันนี้มันตั้งแต่พุ่นน่ะตั้งแต่อีหมู
ยั่วยั่วเนี่ย
เอาเอา
น้อยๆ
ทอนหนึ่งพันบริษัทไม่ขายเต้นโชว์พร้อมบริษัทเลย
ตัวเห็นคลิปเซียน คนที่เห็นลงบ่
ยั่วยั่วเลยจ้า
ลบออกก่อน
ไอ้มีเมียแล้วไหม
อืม
ดีเด้สำคัญกับของเจ้า
คนเบิ่งหลายเลยดิ
เนี่ย
เอาที่บักขีไปเดาใส่ที่รองไทยนะ
เนี่ย
นี่
ช่วงนี้จ้า
เพลงเพลงเพลงหาเพลงเพลงไอ้เฮ็ดเพลงมาเฮ็ดเพลงมาก็ซ่าแต่บอกกันมันเดาแง่ๆข้างหลัง
ยั่วยั่วเนี่ย
เอาคนเบิ่งบักหลายนึงอ่ะ
จักเฮ็ดอีหยัง
มื้อนั้นคนเบิ่งเท่าไหร่หรอเดี๋ยวเหี่ยวเห็นนะ
เขาไอ้ตัวด้วยกลัว
เออร้อยกว่าลง
พีกว่าหมด
อยู่ในติ๊กต็อก
แป๊บเดียว
ตัวยังหมด
กินเถอะจ้า
พีกไง
เออน้ำเงินพี่น้อง จับจับเด้อเด้อนี่มันได้ก็มืออื่น
สาย สายเปิดครับสายเปิด
นายก อ่ำ
อือหือ
อ่ำยังไงไม่ได้หน่อย
อ้ำมึงเลย
อืมเขาเขาบอกเขาบอกมวนมันเขาบอกมวนเขาต้องสแต็ก
เสียบ
อยาก
นั่นนะ
น้ำหอยอยาก
มาจ้า
เย็บเป็นแจ้แล้วครับผม
ยั่วยั่ว
มาเด้อถอดสกินแดดเดียวครับผม
ฝาก ฝากช่องวิถีบ้านเฮาชาวชาวร้อยเอ็ดเลยนะเดี๋ยวสิลงคลิปต่อไป
สาวร้อยเอ็ด เดี๋ยวจะลงคลิปต่อไปนะคะ
บอกแล้วไอ้หรอโอ้
วิถีบ้านเฮาชาวร้อยเอ็ด
แซ่บบ่แซ่บกะเบิ้งเอาเด้อ
ซับค้าซับตะไคร้
เสียบ
แซ่บๆกันจวด
ตามเด้อตามเด้อโกดติดตามนะ
พูดใหม่ค่ะ
จวดครับ
เจ้าเฮ็ดช่องบ่
พี่น้องจวด
เออเฮ็ดช่องแล้ว
เนี่ย
ตั้งช่องแล้ว
ไม่เพียงเลย
ไอ้บทบอกเขาติดตามช่องคอยไหม
ช่องเรียง
เจ๊หมิวพาเพลิน
เจ๊หมิวพาเพลินมา เฮ็ดช่องคือกันบ่วะ
ยั่วยั่วจ้า
นี่ไหมอันพ่อแม่พี่น้องไหม
บกสองเศร้าครับบกสองเศร้า
บักสองเศร้า
เคย เคยเห็นบ่อันนี้คนน้อยน่ารักน่ารักเนี่ย น่ารักกี่ลีด้วยนี่รุ่นรุ่นพกไปหน้า
เสือดำ
รุ่นพก
สายแบนสายแบน
รุ่นนี้นี่รุ่นพกเซ่กันกับเขาผ่าไหมน้ำนะ
บกผ้า
รุ่นนี้
เออพกผ้า
ไอ้หมด ไอ้หมดใส่บักได้
เคยกินบ่จ้า
ใส่อีกก็ได้พะนะบางที
ไปไหน นี่เราไป
นี่แหมตำหู
ไปอยู่จ้า
ย้ำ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 
สวัสดีค่ะ ยั่วยั่วรอบดึกค่ะ
แซ่บบ่ ประมาณคักเลยทำร้านแล้วก็จำ
นี่คนตำ อันนี้บาวฟิล์ม อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน อายุยืนก็มู อันนี้นายกตู่ อันนั้นคุณสารมี
แสบตัวแม่นอันนี้บ่วะ
มามาค่ะ
หืม
แม่นอันใด
พลัง
เนี่ย
เฮ้ย
ยืมตังค์
ไหน
อันนี้วะ
อืม
อันนี้ขึ้นแล้ว
อืมมาเหรอ
คืออะไร
โยกโยกเลยเด้อ
แค่นั้นเอง
โยกโยกเลย
เรา
ไม่ได้
เครื่องนี่เครื่องนี่เอาไปให้ลูกกันให้มันเล่นเล่นนี่เลยเนาะ
ได้แล้ว เดี๋ยวมีนี่เลยฉันไปล่ามเขาว่าได้มึงเถอะมันมีต้องเปลี่ยนตัวแบบมาเอารหัสตัวก็ลองเลยเห็นโทรมาว่ามันเขายูทูบบ่ได้ก็โทรหาตัวว่าหั่นมาเสียตัวเปลี่ยนรหัสผ่านเถอะ
เสียบวะ เสียบ
มามาจ้ะยั่วยั่ว
ตัวเปลี่ยนรหัสในเครื่องนี้เครื่องนั้นมีผลกระทบเด้ก็ยังเขาเนี่ยเขาศูนย์ปึ๊บเขาเปลี่ยนปึ๊บหาเครื่องตายเบิด
เรียบร้อย
เออพอเขาเป็นเครื่องเมียนนะเข้าใจว่าแบบนี้
อืม
ตัวซิมอยู่นำผู้ใดผู้นั้นสำคัญ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้
แต่แค่นั้นเองก็ยังว่าซิมอยู่นำผู้ใดเขาสามารถกู้รหัสผ่านได้เบิดแต่กันเครื่องอื่นเฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันมีซิม
เออ อืม